สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ป้าไปห้าปูมา ไปจับปูเมื่อคืนกัน <laughs> ไปซองจับเอาแล้ว ได้มาก็ได้ทั้งห้อยทั้งปูเนาะ ป้าก็แยเอามาเฮ็ดอันนั้นมาตำออดแล้วก็มาเคี่ยเอามันมัน อันจีไฟเนาะ กินธรรมชาติ เป็นแบบวิธีชาวบ้านเนี่ยปาดแกะแล้วก็เอามาตำแล้วก็เยี่ยมอาทิตย์ ต้มเป็นออดเนาะ <laughs> ต้มเคี้ยวไปเคี้ยวไป <laughs> อันนี้จงไว้หน่อยหนึ่งจงไว้จีตำเจียว <laughs> มันนี่ก็อีจับมาจี เดี๋ยวนั่นแล้วก็เยี่ยมาจีไว้เจียว ไว้ตำเจียวตำปุนเนาะ อันนี้แท้เอาออดใส่ เคี้ยวให้มันแห้งแล้วเราก็ เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆอุ่นๆมาจ้ำกินเนาะ อันนี้คือได้มันแล้วจ้ะเคี่ยวเอามัน นำกระดองมัน กินแบบวิธีชาวบ้านเนาะบ้านนอกคอกนาเราก็ต้องกินแบบนี้แหละค่ะเนาะ <laughs> บ้านไผเคยกินแบบนี้ได้เนาะคอมเมนต์มาบ่ เว้ามาบอกกับป้าได้เด้อ อันนี้จีแล้วป้าจีจีไว้เจียว นี่ก็เริ่มแห้งได้แล้ว เริ่มแห้งได้แล้วเนาะป้าก็ใส่แต่เกลือหน่อยนึงเนาะเพราะว่าปูมันยอกเค็มๆหวานๆอยู่แล้วก็เลยบ่ต้องเติมหยัง เคี่ยวไปเคี่ยวมามันแห้งๆแล้วเราก็ นี่ได้เอามา เป็นอาหารของเรา ผู้บ่มักก็ว่าก็บ่ก็กินบ่ได้อะเนาะผู้แพ้เนาะ อันนี้จีแล้วแล้วสุกแล้ว <laughs> สุกแล้วก็ เอามาเอาข้าวเหนียวจิ้มกินเนาะสำหรับเอ่ออาหารกับข้าวเหนียวเนาะบ่แม่นอาหารข้าวเจ้า แห้งแล้วบัดเนี้ยเริ่มแห้ง เคี้ยวไปเคี้ยวมาแห้งจนนะ แห้งน้ำดีๆแล้วเราก็เก็บไว้ได้เฮิงดีเนาะ บางคนก็บ่เอาแห้งปานนี้ดอกค่ะเด้อแต่ป้านั้นเฮ็ดให้แห้ง เอาเอาไว้ได้กินเฮิงๆเด้ มันจังหอมดี แห้งแล้วป้าก็เซาอันนี้คือปูนึ่งเด้อค่ะเด้อ ป้าอีจับนึ่งครึ่งหนึ่ง นึ่งแล้วเราก็เอาไว้ อัน เฮ็ดเอานึ่ง ให้มันสุกเรียบร้อยแล้วเราก็ อีเก็บใส่ถุงเนาะเก็บใส่ถุงแล้วก็ อีได้เอาไปใส่ช่องฟิตไว้ไว้ใส่ตำส้ม นี่ป้าก็เก็บใส่ถุงไว้ อันนี้ออดปูก็เสร็จแล้วค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็กินบักพริกกับได้เด้อจ้ะ <laughs> แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เดเอาไว้กินมื้อหน้าเนาะยามยากมาเราก็เอามากินเนาะค่ะเนาะเอามาอุ่น อันนี้ก็เตรียมพร้อมที่ใส่ช่องฟิตสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ